สวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองนะคะ เจ้าของขายเองพร้อมโอนได้เลยนะคะ เครื่องดีระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ พวงมาลัย พาวเวอร์ แอร์เย็นฉ่ำ รถขับดีพร้อมขับพร้อมใช้วิ่งทางใกล้ทางไกลสบายๆค่ะ ไม่มีผุด้วยนะคะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะทุกท่าน ถ้วนๆเลยนะคะ รถสวยๆสไตล์เดิมๆนะคะ คันหน้าก็ยังสวย ห้องเครื่องก็ยังดูดี ภายในคันนี้ก็ยังสะอาดค่ะ สวยดูดีแบบพร้อมใช้นะคะ ได้ไปก็คงจะดีค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเงินสด เจ้าของขายเองพร้อมโอน รถอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ สนใจโทรคุยได้นะคะ โทรสอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ถ้าถูกใจนัดหมายไปดูตัวจริง ไปทดลองขับก่อนนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เช่นกัน ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ทักทายกันก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ